โอ้ เป็นไรยังครับคันนี้
ถุงลมรั่ว
ฮะ
ถุงลมรั่วแล้วก็ท่อลมรั่ว
ลมรั่ว
ถุงลมถุงลมแตก
ถุงลมเนี่ย
ครับ
ถุงลมใหม่ข้างหลังนะ
นี่
ถุงลมเก๋ง
ใช่
ก็ทำไงเปลี่ยน
เปลี่ยน
เสร็จเสร็จยังครับผมเสร็จยัง เสร็จยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งศูนย์เรียบร้อย
ตั้งแล้ว จริงว่าเอา หลอกผมอีกแล้วเนี่ย
ถุงลมแบบนี้มันเอาออกยังไง
ไหน ไหนไหนถอดยัง
ถอดแล้วกำลังจะเอา
ที่ไหน
เอาออกยัง
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่
ว่าอันนี้มันคลัตช์ใช่ไหม อืม คนขับมา เสียแจ็ค มาเช็ครถก่อนเช็ครถก่อน อืมเสร็จแล้วไปรับเสียแจ็คมา ว่าจะไปล้างรถไม่รู้ทันหรือเปล่าหรอกนี่ เลอะเทอะมากเลย เสร็จแล้ว ได้ของใหม่เลยพันห้านะครับถ้าใครจะซื้อใส่นะก็ เป็นของ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์นะตัวเนี้ยเนี่ย ตัวคัน อ่านี่คันคันชัก อันนี้คันทรงคันทรง เปลี่ยนลูกหมากของตัวตัวละสามร้อยกว่าบาทนะ เสร็จแล้ว เอา เช็ครถก่อน
เป็นอะไร
เช็คน้ำเช็คอะไรไม่ได้เช็คเลยเนี่ยตอนเนี้ย น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องด้วย มีไหมน่ะ มีไหม
ไม่มี
ฮะ
น้ำหายไปไหน
จริงเหรอ เอาเติมด้วยกัน พี่ก็ไม่ได้เปิดดูเลย มันเครื่องมีไหม ฮะ
นี่
มีเหรอ เกินขาดไหม
ขาดนิดนึง
นิดเดียว ขาดเยอะไหม โอ้
หายเยอะเลย
โอ้ ลิตรหนึ่งแล้ว หายเงียบเลย อืม โอ้ <laughs> ลูกเป้ได้เปิดดูน้ำบ้างไหมเนี่ย อืม อ๋อขวดที่สอง น้ำหายเยอะเลยผมก็ไม่ได้ดูเลย ไอ้ความร้อนก็มันไม่ขึ้นไง แล้วเราก็ไม่ได้เช็คด้วย มันลิตรหนึ่งเนาะ หายไปลิตรหนึ่ง น่าจะไม่เคยได้เปิดดู
เอาบุหรี่ให้เขาด้วย คอมคอมเก่า
น่าจะเป็นไอ้ไฟฟ้าไอ้ข้อไอ้ไม่ใช่ไอ้เครื่องเย็นมั้ง คอมเครื่องเย็น อันนี้ได้มือดีมาเลยเนี่ย ดูแลรักษารถดี เออเปิดดูกรองหน่อยไหม เป่ายังก็ไม่รู้ ตีดูดิ มีหรือมั้ง ไม่มีหรอกเป่าแล้ว วันนั้นมาเป่าอยู่ เดี๋ยวให้ ทำการยกหัวให้ดูนะครับ เคยยกไหม โรบคอปอ่ะเดี๋ยวไม่รู้วางได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ติดท่อนะนานติด ต้องยกดำก่อน ต้องยกดำก่อนเนี่ย มันติดท่อไอ้กรองอากาศนะนะที่เขาทำมานะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เทสเลยหรือเปล่าว่ายก ยกดำแบบ เอ้ยยกหัวแบบ ไม่ต้องยกดำ อ้าว เติมลมก่อน เบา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  อ๋อโอ้ดูอ่ะ ดูนะ ติดตรงนั้นนะ บนซ้าย ขับแต่เดก้านะอันนั้นก็เดก้าอันนี้ก็เดก้า แต่นี้ เอ บาร์ อาร์ โอ้ <laughs> หัวลงเลย โอ้ ไป ยกสุดเลย ยกสุดเลย เนี่ยผมต้องแก้ท่อตรงนี้แหละ โดนไหม โดนไหม ไม่โดนเนาะ อ่ะยก เช็คปากน้องแก้วด้วย ช่าง ไม่มันไม่อ้าล่ะ อืม โดนไหมโดนไหม เอออ้าไหม อ้าวงอเลย <laughs> งอ
เอา
เออ โดนอะไรไหมน่ะ
แล้วมึงไม่บอกอ่ะไอ้กู
เออวาง
โพสต์กูแล้วมึง
อืม เอาลองล็อกหัวดูดิล็อกได้ไหมเอา มันมีสูตร มันต้องขยับฝั่งนี้ด้วย อ้าก่อนอ้าก่อน อ้ายัง รู้สึกว่ามันต้องขยับฝั่งนี้ด้วยน่ะ ลองใหม่ดิ นี่ได้แล้ว เป็นอะไร นี่ นี่ล็อกแล้ว ล็อกเอ๊ะล็อก เดี๋ยวลองใหม่ให้ลองใหม่ มันฝืดกับอะไร เออ น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่มั้ง มันล็อกหัวยากครับ เอา ยก ลอง เบา เอา วาง เอาล็อก โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปลองขับดูนะครับการเข้ากงเข้าเกียร์นะครับ ทำอะไรอีก ล้างรถบ่
ฮะ
จะล้างบ่
ออกไม่ได้หรอ
ฮะ
ออกไม่ได้หรอ
ออกไม่ได้เหรอเดี๋ยวก่อนงั้น
งานล้างเลย
อู้
อันเก่าอันเก่าเปิดด้วย
ไหนคนขับหัวหลัก
ครับ
เนี่ย
ครับ
อู้พี่ขับไปไหนมั่งนี่ ฮะ
ก็จะบอกไงนะไปนะ
ไม่เนี่ยส่งอะไรยังไงที่ไหนรับจากไหนครับ
ไปตามงานเขาสั่งครับพี่
ไม่ตอนนี้วิ่งอยู่ไหนพี่ตอนนี้
หลังสวนครับ
หลังสวน
ครับผม
หลังสวนแล้วไปไหนต่อ
นครพนม
นครพนม
ครับ
แล้วก็ลาว
ครับผม
โอ้ วันหนึ่งนี่ขับกี่โลครับนี่
ไม่ใช่ไงก็ถ่ายรูปไป ให้แกดูอยู่เนี่ยแล้วข้างล่างใส่ทิ้งมัน
หลังสวนก็ตายหมดแล้ว พี่ทออะไรนี่ แบบขี่
ท่อสี่ครับ
ทอสี่เลย
ครับ
อันนี้มีของไหมนี่
มีครับเต็มรถเลย
เต็ม ทุเรียนเหรอ
เงาะของไหนหลังตู้ไม่มีครับ
อ๋อ
นึกว่าหน้ารถหน้ารถมันมีเต็มรถ
อ๋อ <laughs> ลงของเสร็จก็เข้าอู
ครับ
ทางผ่านเนาะ
ตู้ไม่ผ่านนะพี่
อ่าวิ่งเส้นไหน
ทางอ้อม
พี่วิ่งเส้นไหนนี่วิ่งจากวิ่งหลังสวน
โคราชครับ
โคราช แล้วก็พยัคฆ์นู่นนะ
เหลือนิดนึงอะ ครับ ติดตูด
อืม
ปั๊บงัดเนี่ยอ๋อกูจะงัดอยู่นะมือแห้งแล้ว
อุ้ยดูวิธีถอดถุงลม โอ้ก็ถอดกันงี้เหรอ
ก็มันขึ้นอย่างเงี้ยได้นะเมื่อกี้ ออกได้
ไม่อยู่ไงพี่
เอาช่างยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะเดี๋ยว อู้ อืม เอาถังออกเลยนี่ถัง พร้อมแบกแต่ยางเราไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่านะต้องไปเทสก่อน ช่วงล่างพร้อมต้องไปอัดสาแหรก ใส่ดินแล้วคันเข้าอีก เทสไฟเลี้ยวหน่อย <coughs> โอ้ไฟเบรกยังโอเคอยู่ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว แจ็คลองเปิดไฟเลี้ยวดูก่อน เปิดไฟเลี้ยวดูก่อน สงสัยไม่ได้ยิน <coughs> มามามาเออ
เดี๋ยวลูกพี่ว่าถ้านะ เสร็จวันนี้ก็ไปนี่ถ้าไม่เสร็จก็ไปพรุ่งนี้ก็ได้วะนะ จริง
เอาเหลือไปบอกการเข้าเกียร์ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ